สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ วันนี้มา เยี่ยม มาเล่นน้ำ บ่าวครับเขาใหญ่ครับผมมื้อนี้
เบิ่งดูก็ยังตะกบใหญ่อยู่ว่ะ
โอ้นี่ครับ สิเฮ็ดหยังนั่น
มีตกป่า
ตกปลาด้วยหมากตะกบ ห่วยคือได้การเลยวะ <laughs> เอาครับมาเบิ่ง มันสิ โอเคบ่
มันสิกินบ่ล่ะมื้อนี้
มันสิกินบ่ล่ะสิได้กินบ่ครับจะได้เมนูบ่มื้อนี้
น่าสิเพิ่นก้อยปลาสู้กิน
อืม ครับ เป็น เนี่ยสิเป็นหมากตะกบครับผม ปลาหยังเนาะสิมากินนี่เนาะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบ่ส่วน ส่วนมาก นี่ครับ ปลาด้วย คันไม้ไผ่เนาะ แต่ว่าเงียบ เงียบบ่ต้องไปหา ขุดครับผม
โอ้ไม่เงี้ยโคตร
เอาถึงเอาหมากไม้ดีกว่า
ไม่เงี้ย
โอ้เพิ่น บ่าวภูมิเพิ่นมาเอาถ่านทางผิดตัวนี่ เห็นว่าตัวปลาเมื่อกี้ เอา ว่าได้ล่ะครับพี่น้อง <laughs> เว้ยเกินก็ได้การแท้โอ้หากินแบบนี้ด้วยเลยครับ
เอาใช้หาแล้วใช้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
นั่นนั่นเอาบัวมาให้
<laughs> ได้ละครับหมากตะกบจิตเอา นี่ครับเนี่ยหมากตะกบครับผม นะ
เราต้องปลูกรถหน่อยผมให้มันเหนียวก่อนเด้อ
แมนอยู่มันต้องมี ต้นตะกบ นี่ครับตัวที่สอง
เอาไหม
มันเฮ็ดจำๆน้ำจุ่มๆบ่คือเอิ้น
อืม เป็นสีแดงเสีย
โอ้ถึงมาแล้วเว้ย
โอ้ยเบ็ดค่ะ
โอ้เบ็ดขาดเลยครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ก็แท้
โอ้เบ็ดขาดครับ
ไปเอาเบ็ดมาไหม
เอาไหมครับเมื่อกี้มันขาด
อู้ อู้มันเอาตะกบไปเลยวะ
ร้อนไปเลยครับ
คมเนี่ยซุ่ม
อืมนี่ครับ ใส่เหยื่อหมักตะกบ
สองดวงเลย
จัดไปครับผม หาปลาก้อยครับผม นี่ครับได้แล้วครับ หมากตะกบ เนี่ย ผมเฮ็ดยังไรครับใส่เงียแต่หมากตะกบไปซื้อ ปลาตะเพียนครับมักกิน
น้องเจ้าเอ้ยถือกันมีบอก
แม่นอยู่ แม่ได้แล้วครับเด้อ แม่นอยู่นี่ครับ เนี่ยหมากตะกบ ย้ำสินั่นบ่ติดซ้ำครับ นี่ครับพอดีบ่าวภูมิเพิ่นมาเฝ้า บ้านให้ ให้หยังก็ให้เฮียเพิ่นครับเฒ่าแก่เฒ่าแก่นี่ครับ บ้าบ้านสวนโอ้สร้างสวยเลยครับ บ้านทรงไทย ในการเด้ ครับเพิ่นมาดูแล มาเฝ้าเพิ่นก็ถึงมาเผาถ่านอยู่ผีพร้อมเด้อครับพุ่น ควร อืม อืม เอาแบบดั้งเดิมละ <laughs> โอ้ได้การได้การครับนี่ครับมี ป่ามี หนองมีหยังนะครับมีนักบอลนั่งกินก็ได้การที่กันบอลนี่ เอาบรรยากาศก็ได้การครับผม ถามว่าผ้าพัง
เออพังเหรอ
เยี่ยมส้มข้างบนกันครับ
ข้างในมันไม่ได้ทำความสะอาด
เวลาเอาแต่แบบซ้ำนี่ก็พอแล้วครับนี่ครับ บ้านสวนนะครับเขาเอิ้นบ้านสวนเฒ่าแก่ของ อาพุ่มล่ะนี่ครับ ปลูก เลี้ยง ย่างนะครับปลูกไปเบิด โอ้นี่ครับ อ้าวสองห้องครับผมในการนี้แหละเนาะเฮ็ดอยู่กลางทงโอ้หอนตีน สวยงามด้วยทีเดียวครับ โอ้ยเห็ดกับเขาครับฮ้อนตีนฮ้อนตีน แต่แต่พื้นปูน เดี๋ยวครับปลาตะเพียนครับผม เอา ผมได้ตัวหนึ่งครับบ่าวพุ่มได้หาตัว พอดีได้เมนูกับเขาแล้วครับ ครับผมคั่วเสร็จเรียบร้อยครับ มีแต่ตัวไข่เลยครับนี่ ชุดเนื้อก้อยครับ ก้อยเอาเจาะ กับต้มส้ม โค้งสี่โค้งปลาแล้วครับ นี่ครับครัวบ้านสวนครับมื้อนี้ ก้อยปลาต้มส้มปลา เนื้อล้วน นี่ครับพอคั่วประเภทต้มครับผมต้ม เป็นที่ ต้มสดน้ำร้อนๆครับผมนี่ ส่วน เดี๋ยวก้อยผมจะสู้ฝีมือเองครับผม ครับจะไปคั่นมดแดงครับประเทศนี้ มาเลยครับเด้อมากินก้อยปลาน้ำกันครับผม ก้อยปลาตะเพียน ได้การได้ครับสิทธิ์ด้วยหมากตะกบลองเบิ่งครับแต่ต้องปลูกตะกบไว้ให้มันกินได้ล่ะ ให้มันลึงนะครับ เห็นไหมครับสุดยอดเลยครับปลูกทุกอย่างครับ นี่มันแต่มันแต่ยูเขาอย่างเลยครับ แบบ อันนี้หน้าผมยัง มี ผักหวานปลากับมีผมนะครับ นี่ครับมันจะไปหาห้างหมดแดงครับผม ปลูกดอกกระเจียวพร้อมนี่ครับพร้อมไปน้ำ ผู้หนองโอ้ย มี น้ำ โคกหนองน้ำโมเดลเลยก็ได้เต้นนี่
งานลงก็ได้ นี่งานทำงาน
โอ้เด้ฮักไงอยู่เด่น
งาน
เอา
เอาเอาเร็ว
โอ้พอแล้ว
เร็วบ่ ไปดินี่
ปล่อยเลยเนี่ยไข่น้ำพร้อมจน
บ่ดำมีบ่ดำบ่
บัวมีแม่ปิ้งพร้อมปะ
ใส่เลย
สุดยอดเลยปะ นี่ครับ
แบบย่างหนีจากคันนี้
เฮ้ย
ห้างนี้ไม่ได้เอาจงไว้ในห้าง เดี๋ยวห้างหนึ่ง
รายการแล้วครับ
เนี่ยห้างเดียวฮะเดี๋ยว
โอ้ห้างเดียวพอเลย
เจ้า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อีนักมาที่นี่
ได้เกียบก็หรอ
ไปแล้ว ครับ มีทั้ง ก้อยแม่ปิ้งพร้อมครับแอนแม่ปิ้งก้อยแม่ปิ้งเลย ก้อยปลาแอนแม่ปิ้งครับ นะครับบ้านสวนโอ้มีทุกอย่างเลยครับปลูกไปเบิด สวยงามเลยทีเดียวครับ สองห้องนอน โอ้ย เนี่ย เดี๋ยวด้วยครับ แมงวันกับก้น บดแดงกับกัด เอา เป็นยังเนาะบาดที่นี่ โอ้ยหลายครับ ปลาตัวนี้ยังหายใจเสียครับยังบ่ตายเสียนะผมปาดเนื้อออกเบิดละ
หางานสั้นตอน จังบ่ได้หัวน้ำ หันเอาตอนบ่ หันตอนงาเนื่องมันจากหัวน้ำตัว สีม่วงแตะ เห็นอยู่บ่ต้นสีดาสีม่วง
เออ
นี่เด้ นี่เด้
โอ้
สีดาสีม่วง
นี่ครับสวนเถาแก้วเพิ่นมีทุกอย่างเลยครับเพิ่นปลูก
ผักหวานก็ง่ายจนได้กินล่ะ
ทุกอย่าง
ต้นหันรอขางรถเจ้าแม่นเบิดต้นผักหวานนี่
บางก็งามคัก จังหวานเนาะ คักดีๆอะครับ พอมาเบิ่งศึกษาดูงานก็ได้เด้นี่ <laughs> แม่นอีหลีข้อยสิเลี้ยงคือการเลี้ยงโครงการเลี้ยงหอยเชอรี่ขายครับผม
ไปเลี้ยงแมงดาบ่
ว่าเจ้าจะเฮ็ดกลางมุ้งให้มันเด้
ง้อยกลางฮอดคนหุ่น
อืม
เลี้ยงแมงดา
มันไปเบิดเด้ยาม
โอ้ยเฮ็ดบ่ซ้ำนี่แหม่
อืม
นี่หันคือจังให้หน้าให้เขาเพิ่นนี่ได้การนี่เลี้ยงแมงดา
ได้ครับ
แต่ว่าต้องเฮ็ดโกนให้มันอยู่เด้
อืม
เพราะว่า โอ้เลี้ยงแมงดาแต่ว่าเลี้ยงแมงดาสิเลี้ยงง่ายอยู่ แค่สางมุงแม่นบ่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเฮายามเฮาสิเอาเฮาไปหาไข่กันมา
อืม
แม่นอยู่บ่
แล้วเบิ่ง นั่นเอาตัว
แต่ว่าเขาก็ว่าแม่นเป่ามันมีศัตรูอีหยังซั่นเด้นี่แมงดานี่ศัตรูมันคืออีหยัง
แล้ว ค่อยก็จะได้ยังไม่ได้ศึกษาต้องต้องศึกษาก่อน
เลี้ยงแมงดาดีกว่า
การเลี้ยงครับผม
ราคาดีกว่า
ดีแล้วสามตัวห้าสิบบาท โอ้
แม่ครัวน้อย
แม่ครัวน้อยกำลังตำส้มตำสู่กินครับผมเอา ไปใช่ล่ะ
พ่อขนมหน่อย
พ่อขนม
สวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้าสวย
นี่ครับมีตำ
เฮ้ ย
ส้มตำพร้อมครับผม อาจจะโดนนิดนึงครับโอ้ยนี่ครับ ก้อยปลาเรียบร้อย นี่ครับ
หมา
มีผักเกษตร
หมามันเดินหมา
มีบะเขือพวงบะแข้งพร้อมครับมีต้มหน่อไม้พร้อม มีปลาย่างพร้อม
ได้หรอวะ
ซิมให้แน่ เสียบเป็นซิมกันครับเสียบพุ่ม มื้อนี้ไผอยากขึ้นฮอดเบาครับเขาใหญ่
อืมไม่กันไม่กัน ไม่กันเลย
โอ้ มีหมักลิ้นไหม้พร้อมครับ โอ้มีแต่ผักกับบ่อึดบ่อยากเลยครับ
มีซ้อนเด้
อยู่ในสวนเพิ่นเอาอยู่ในสวนของเฒ่าแก่เพิ่นนี่ครับ
ผัก
อืม
แต่ว่าลิ้นไม้ว่าหันปลูกอยู่
บ่โอ้ลิ้นไหม้มัน อยู่บ้านอื่นบ่เอาแม็กแม่ครัวน้อยตำส้มตำสู่กินหน่อยครับ
อืม
ตามตามตามไป
อืม
เอา
เอา
ว่า
เอาลงมาสักอีกหนึ่ง
เนี่ย ซ้ำนี่
นี่ครับ ต้มส้มปลาเขาก็
เพิ่นว่า ไปไปคนทะเบียนมาเนี่ยว่าท่าน
ต้มซั่วคือคือกันแหละครับใช้พริกผงข้าวคั่ว
เอาไปเอาน้ำปลาไปตกหัวว่าไว้เนี่ยว่าท่านบ่มีเด้นี่
อืม
จะได้เอาเขา
ว่าน้ำของเนี่ย
ไม่เพิ่นอยู่ดอก
เครื่องคั่วไว้วะ
ดำเลยเด้อเดี๋ยวผมจะพักเก็บหญ้าไปซะ
โอ้พอแล้วเด้ผัก
เอาเก็บไปพุ่น
กินเผ็ดไอ้คือเก่า
โอ้บ่
กินเผ็ดไอ้คือเก่า
อืม
อืมกินได้เหมือนเดิมใช่ไหม
วางไว้ เออกิน
โอ้ยไข่พร้อมครับ
ไปกินกุ้นเด้อ
เออกินเยอะๆมันจังมีพัดลมบอม
ครับ อืม นี่ครับเมนูมื้อนี้สุดยอดเมนูเลยครับ
เดี๋ยวแหนงมันนี่บ่บ่ได้เอาเทศมันนี่เอางามัน
ก้อยปลาตะเพียน นี่ครับมีมะเขือ โอ้สุดยอดเลย
เดินไฟไหม้ให้อยู่
อืมแม่นอยู่ดอก โอ้ สุดยอดเลยครับมื้อนี้
มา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 ขึ้นมา
อืม
กินมาวัดปีมันต้องมาล้ำหลาย สามลำ อันนี้เอาไว้ใส่ไม้ดิ ว่าแต่ขยาย
โอ้ยไม่ได้เอาหนังต้นมันได้ล่ะขยายเอาถ้าเอา
นี่ครับว่าสิมาสัมภาษณ์ใช่ไหมโอ้ยย่างไปล่ะครับผม <laughs> นี่แหละครับเฒ่าแก่เพิ่นก็เลย เป็นคน คิดเพิ่นมักปลูกผักปลูกหญ้าปลูกทุกอย่างครับผม ให้มันร่มรื่นเนาะนี่ อยากกินหยังได้เบิดครับผม
ตั้งหลาย
ไป
เพิ่นมี ไอ้พันธุ์อ้อยหวานพร้อมเด้อครับ พันธุ์นั่นยังหลายอย่างครับผม ครับกินเขาครับผมบัดที่นี่ อืม
ไปกับตัวมั้ยลูก
อืม
ไปป่า เอาเหรอ
อืม อืม
ไป อืมไป
อืมกิน โอ้ ซ่อนจะพักเลยครับในการครับ ยอดเลย ครับกับเขาหลายอยู่เด้อเบาพุ่ม
อืม ให้มันพอพอดี
อืม
ว่าอะไรเนาะ
อืม
มันบ่แมนมื้อนี้มันบ่เคิม
อืม
มันบ่เคิมมื้อนี้
อืม
เอามันบ่เคิม
อยากครับอีกมือ
เมื่อมันเคิมมันไม่ได้หลายซ้ำนี่
อืม มามาครับก้อยปลาแซ่บแซ่บ ก้อยทุกอย่างอืม
ก็กิน ชิมชิมชิมที่ขอไปห้างคุณจ้ะ
อืม อืม
ก้อนตะพักเหรอ
ร้านสาวข่อยพี่ยังเรียนต้องมีพ่อยกต้องอยู่พี่
อืม
มันมีหมู
เอ้า
เออหาเงี้ยยังบอกมาเหรอ
คือมีคือมี
มันมาแต่เฮียน
ปูยังไม่ใช่เขายัง จะปูตอนไหนเนี่ย
ปลูกไว้สวน ปลูกไว้สวนอื่น
ได้มาเหมือนกัน
มีแข็งกับว่าหยา มันหลายเลย
อืม
บ่รู้ทางนี้ของหวานมัน
อืม
นอนเดินจะได้แห้งเลย
อืม ฟังกันมันเลย
อืมอืม
โอ้ย คันเป็นจังซี่มันก็น้ำหนักเพิ่มหมดเด้อ
โอ้ย
มันอยู่เนี่ย
แล้วกิน นี่ละ
เนาะ
มันอยู่เนี่ย
มัน
นี่ครับอัน แก่เพิ่นก็ได้โอ้เพิ่น ปลูกทุกอย่าง
ไม่ได้มันก็ได้แห้งขนาดเนาะ
ไปพุ่ม
อืม
มกยอดเพียง มกมกอ่ะ
นั่นเปี้ยง
มา
โอ้มี
มาเป็นอย่าง
ใบอันอีกลำ
การมกกล่อง ขมดีเลย ปิ้งแล้วมันหมกอ่ะ ใส่ดอกลงใส่ดอก
ก็ไปได้มาปลูกเลยจัก สี่ต้นหาต้นเนาะ
แล้ว
ก็พักอันนั้นเขาเกิดปะพัก
ก็ปลูกแล้วเนาะ
เคยกินยังบ่เคยกินจักเที่ยเลยกินหมก
พักอันนี้ยังกรอบ
เคยกินได้ใบสดมัน
ใบม่วงกับแล้วไหมเรียกต้นปะ
อืม
ใบสดก็บ่ขมว่ะ
ใบสน
ใบใบใบสดมันนี่มันก็บ่ขมซะดอก ยอดผักเปี้ยง
เดี๋ยวไปซื้อหมูเฟี้ยงหวานเนาะ
อืม
มันบ่แม่นบักกะเดา
เรียกหวานเรียกขมขมมัด
อืม
หน่อย
เดี๋ยวลองจะพักกระเดาดำมันนะ
อันใหม่ดิ
ผมก็
ผมก็ปะ
อิหยังดีครับนี่ ใบมะเฟียงบ่
เนี่ย
อืมเสื้อเนี่ย
หืม
นวดเพียง
กินมั้งอันมันขม อันบ่ใหม่ งอไปเอ้ย ว่านกินกับก้อยงัวก็บ่ขมนะใบเปี้ยง
อ๋อ
บ่แหน่ก็กินเบิ่งอยู่แม่เนาะ
ผมมีดี กินเบิ้ง
ใบเปี้ยงไหนมันขมวะ
โอ้ยบ่ได้มันเลยไปกินดิบมันเนาะ
อืม
มันกินดิบนั่นล่ะ
ตรงพี่เข้าใจอยู่เนาะ
อืมอืม
อยู่ในพระเขาหลายบ้านมีอยู่ดิ มันบ่มีบ่
อืมผมเอา
ไม่หัน
นั่นนี่ครับ เนี่ยยังไม่ยืม เนี่ย
กูกินมาผิดว่ะ
อืม
ตัวนี้บ่ได้บ่หัน
อืม
อืม
นะครับคุณก็
โอ้ต้องมีพริกดูครับผมลูกโดด มันคัก
มันบ่ได้ตัวนี้
อืม
โอ้ร้อนเลยว่าตัวนี้มันอยู่ไกลคนหลาย
อืม
ก็กินนี่แหละก็มันก็หวานบ่แซ่บเนี่ยมัน
มันก็บ่แซ่บ
กล้วย ฮะ
มันก็แซ่บแต่ว่าข่อย
ง่ายเหรอ มันหวานเป็นมันหวานหน่อยไม่เอาบ่
แล้วคือปิ้งคือ
อืม
แม่นอยู่ดอกมันมันปิ้งมันเจ็บ
ปลา
มันถึงหน่อยเหรอ
อืม
ตกมือ ปลาน้ำไม่ได้เท่เลย
อืม
น้ำอะไร
ผมสามารถเลย
ผมอยู่เลย
ที่บังหรอวะ
ผมก็จิ้มบางหลายก็บ่ขมมันเลย
เฮ
โอ้ย้
ย
นี่เห็นตัว
นิดเดียวกันครับมัน ลิ้นไหม้เลย
มาแล้ว
บัง
เอาว่ามันขมมันเลย
มาผมก็ยอดบักเปี้ยงกันยังว่ากัน
แต่ว่ามันขมครับคือยังไม่ไก่ออกเลยล่ะ
หวยมันกับบ่สั้นจังซั่นล่ะ
แบบนี้ก็ฝาดเป็นไง ฮะ
เออตั้งเอาลงมา
แตกต่างกัน
อืม
บ่คือมันดิบเด้คันดิบมันเป็นอย่างนึงเด้
เย็บมันมันฝาดนะ
อืม
มก ไว้ติ้วรวดแล้วผู้มาผม
ว่าพอดีเลย ผมพอดีนะ
อืม
ไม่ต้องไปย่างต้นนะบ่มี
ใส่ก็ผมกระเดา
ลองแล้วปะ
อืม
กระเดาของครับ
อืม มันต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้
ญาติญาติบ่ได้กินวะ
ต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้เพราะว่าเฮาเฮาหาเนาะ
อืม ครับโอ้ได้การครับ
มันร้านสิได้ด้วย
การหาแนวอื่นมันต้องใช้เวลาจ้ะ กล้วยปูกล้วยปลา ได้มันท่วมน้องไปกินรถนะ
แต่ว่าหันนะ หันว่าเพื่อนนั่นอยากไปเที่ยวบ่ ไม่
อืม
ใส่ไว้ก็ยังน้องเปลี่ยนบ่พลาด
โทรสั่งตัวได้
ไปเที่ยวนั้นด้วยกัน
อยู่หางแดง
เอาไว้หันละไว้หันละอืม
อืม อืม
อยู่หางแดงเลยอยู่หาง
มันเปลี่ยนมันอันนั้นเยอะ
รถปลาก็ได้กิน
ออกกวกมาก่อยใช้ไป
หอมกับ
มันอีก
ปลูกตลอดหอมก็กำลังลงไปน้ำคู่สาย หอมบัว นั่นแหละ บัวมันขาดนะ
มันถือหลายครับเนาะจนจะอ่อนเนาะปลาซิว
โอ้ย
อยู่อยู่อยู่หันบ่หางแดงบ่
น้องผมอ่ะอืม
เอามาปล่อยบ่อีกบ่ครับ
อ๋อโทรบอกผมก็ได้ตัว
อยากเอามา
อืม
ไปไม่ยังหรอกมันป่าไงไม่ป่าไง
หึ
ร้อยอยู่นี่
มันป่าหลายมันป่าหลายน้ำหน่อย
แต่บอกไม่เห็นเนี่ย ป่าไงน่ะ
สะระแหน่
โอ้นี่ครับ
เขาเขาว่าหอม
มื้อนี้
อืม
กินแห้งเลย
เฒ่าแก่กินข้าวลำพร้อมครับแซ่บนี่ครับอืม
อืม สะระแหน่สะระแหน่
โอ้ยก็เป็นเด้อ
พัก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 หลาย
มันสองอย่างมันสองอย่างเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องเถาแกนก็เป็นแต่พี่เห็นแล้วเนาะ
อยู่เงี้ย
<laughs> กินข้าวเสียบ
บอกเรื่องเดียวที่ โอ้ย
กินกินข้าวเสียบเออ
แค่ผู้บาทนี่
นี่ครับโอ้เดี๋ยวผมสิว่าเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่าบ่าวภูมิเพิ่นเป็นคนเอาถ่านอยู่นี่ครับ
อืม
ซุมื้อนี่เพิ่นมาเผาถ่านมา
โอ้บอกทานใครเยอะ
มาเฝ้า
เหมือนว่าคนบอกทาน
พื้นที่ให้เฒ่าแก่นะมาดูแล
เดี๋ยว
ปลูกผัก
ซื้อเครื่องใด
เป็นคน
ปลูกหญ้าครับผม
เอาลงไปไว้ปูไว้แค่
เป็นคนเอาทานเหรอ
อืม <laughs> เราเป็นคนเอาถ่านซุมื้อ
ไว้อันนี้เขาเหรอมัน มันอยากเห็นมันแล้วดิ เอาเป็นชุดเป็นชุด
เออกับพอดีต้นหนึ่งครับอยู่หน้าพอดีมันพอดีเลยผมอยากให้เพิ่นเอาเอาออกพอดีครับ โอ้คักๆครับผมเมนู
อ่า
อีสานบ้านเฮาครับ
อ่า สนับไพ่สนับสนุนก่อน
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เสียบเสียบได้บ่นี่เสียบมาเอามาเอามาปักเลยได้บ่นี่
เออก็เตรียมนะเตรียมนะ
เอามาปักได้บ่เนี่ยเพราะมันเป็น
เอามาเตรียมนะ
ก้อยปลาได้อ่านครับผมแซ่บเบิดต้ม
มันเย็นมันเย็นเลยดิไหม
ซี่โครงปลาก็คัก
แต่สองสายพันธุ์นี่
น้ำนัวๆครับผม
นี่เงี้ยเนี่ย
ตะวัน
อืม
ผมกำลังขยาย
นี่ครับเพิ่น เพชร เกษตรแบบพอเพียงครับผมปลูกทุกอันทุกอย่างแหละครับ ปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูก เลี้ยงหอยเลี้ยงหยังพร้อมเด้อเพิ่นเด้อเพิ่น อืม อืมนี่ครับมีหอยมีปู เพชรป่าสะแลนครับ สุดยอดครับ ปลูก คัก ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันตัวนะครับแซ่บหลายครับเมนูบ้านๆมื้อนี้ คักดี ครับก้อยปลา
ยางอ้อมดูยางอ้อมดูคน
จอด ฮะ
ยางอ้อมดู
นี่แหละครับ พื้นที่ว่างเปล่ากับปลูกม่วงสิแล้วนี่ ถาบติดแล้วครับ จักหน่อยก็ได้กินหมากกินผลผลิตแล้วครับ โอ้พื้นที่มันกว้างขวางครับผมพุ่น ไปสุด แล้วครับสุดก่อไผ่พุ่นละ บ่าวภูมิเพิ่นมาดูแลอยู่นี่แหละครับ เพิ่นมาเผาถ่านอยู่นี่ นี่เบิดครับผมพื้นที่มี เฮ็ด ปลูก ในการผลผลิตครับผม เดี๋ยวรอติดตามเลยครับผมอยู่ดีมีแห้ง พบพ้อกันไหมติดตามไปเลยครับผมสวัสดีครับ